สวัสดีครับพบกันอีกแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวหนัง The Batman ของโรเบิร์ตแพตตินสันก็สายไปได้สักพักแล้วผมไปดูมาแล้ว ขอดูก็ขอกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องรีวิวหนัง ใหม่และวิดีโอคลิปนี้ผมรีวิวความรู้สึกที่ผมดูแล้วส่วนตัวผมเองถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยที่ผมพูดผิดด้วยนะครับโอเคงั้นเราไปเริ่มรีวิวกันเลย The Batman ที่เป็นฉบับรีเมคของผู้กำกับมากฝีมืออย่างแมตต์ รีฟที่เคยสร้างผลงานอย่าง Planet of the Apes มาแล้วส่วนนักแสดงที่มารับบทเป็นบรูซเวนนั้นในหนังเรื่องนี้ได้แก่โรเบิร์ตแพตตินสันอันนี้ขอบอกเลยว่าตั้งแต่รู้ว่าหนังเลือกแพตตินสัน มารับบทนำก็เรียกเสียงวิจารณ์ได้ทั้งไทยและเทศเป็นอย่างมากเพราะเราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาในบทบาทของหนุ่มแวมไพร์ยังไงล่ะและการที่เขานั้นได้มาเป็นแบทแมนนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรวันนี้มีคำตอบครับ นอกจากนั้นหนังยังมีโซอี้คราวิทผู้รับบทเซลิน่าไคหรือแคทวูแมน พอลดาโนผู้รับบทริดเลอร์เจฟฟรีย์ไรท์ผู้รับบทเจมส์กอร์ดอน จอห์นจอห์นเทอร์ทูโรรับบทโดยคาไมฟอลคอนและโคลินฟาเรลรับบทโดยเพนกวินก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า The Batman เวอร์ชันนี้มีความยาวประมาณเกือบสามชั่วโมงเลยทีเดียว ถือว่าเป็นหนังแบทแมนที่มีความยาวมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับซึ่งค่อนข้างน่าสนใจเลยล่ะครับที่หนังความยาวขนาดนี้ทางผู้กำกับจะใส่อะไรมาให้เราดูแต่หนังเรื่องนี้กลับทำมันออกมาได้อย่างน่าติดตามเลยทีเดียว จนกลายเป็นว่าความยาวของหนังเท่านี้มันพอดีเลยล่ะเต็มอิ่มครบทุกอารมณ์และฉากแอคชั่นมันๆหรือฉากรักสุดโรแมนติกที่ดูแล้วฟินแน่นอนครับ ส่วนภาพรวมของหนังเรื่องนี้นั้นจะออกมาในแนวของอาชญากรรมสืบสวนสอบสวนครับมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากสำหรับหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้อันนี้คือประทับใจมากนอกจากนั้นยังดูเพลินมากๆอีกด้วยข้อดีคือ เราจะได้เห็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนและได้เห็นการทำงานของแบทแมนยอดนักสืบที่หนังชุดก่อนๆไม่เคที่คุณอาจจะร้องว้าวอย่างกันแน่นอนข้อเสียไม่มีอะไรจะติครับเพราะหนังมันดีจริงๆสรุป The Batman เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่สุดแปลกใหม่ที่โคตรดูเพลินถึงตัวหนังจะยาวเกือบสามชั่วโมงแต่กลับทำออกมาได้น่าติดตามพร้อมช่วยกันไขปริศนาตามหาฆาตกรมาพร้อมกับฉากแอคชั่นสุดเร้าใจ แถมความโรแมนติกที่ดูแล้วฟินอย่างแน่นอนและนี่คือหนังแบทแมนที่ดีที่สุดในขณะนี้ แนะนำต้องชมในโรงไอแม็กซ์ตอนท้ายมี end credit หนึ่งตัวที่ไม่ต้องดูก็ได้ คะแนน เก้า เต็ม สิบ หรือใครที่ยังไม่ไปหรือใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถไปดูโรงภาพยนตร์ได้คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้รีวิวหนังใหม่ๆเยอะๆคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ